ทีวีอยู่ไหนหนักกว่า ใครจะออกทีวีเหรอ มามา
นายจ้างสะอาดอ่อนลุงจริงนายจ้างสะอาด ออกลุงจริงนายจ้างสะอาด ซอลุงจุ่มซอลุงรุม นายจ้างสะอาด เชยอนฮอ หนึ่งคิวค่ะ เชยอนฮอ นางอุ นายแสงล่าอองโตนายจ้างแสงล่า
แม่แจ่มจังหวัดเชียงใหม่
ขอให้เจ้าของรถรีบออกจากได้นะครับ
นี่ดิไม่ได้ดิเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
ไม่ไม่แล้วไอ้หยอดของเรา ไอ้ดีแล้วหยอดดีน่ะ นี่แหละเจียงซะนี่
มามามา มากินข้าว
กินวัน
มาหลายข้อที่สาม มาหลายก็ มา หลายหลายข้อนึงอ่ะ